รีวิวกล่องเก็บเครื่องมือช่างตัวใหม่จาก osuka สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับและนี่ก็คือช่วง T3B รีวิวเครื่องมือช่างอุปกรณ์งานช่างหรืออุปกรณ์ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเก็บเครื่องมือช่างได้ดียิ่งขึ้น สามารถติดตามชมได้ในช่องนี้เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มสะสมเครื่องมือช่างทำงาน DIY เราก็จะเริ่มมีปัญหากับการจัดเก็บเครื่องมือชั้นที่เคยมีบางทีมันก็วางไม่จุกล่องพลาสติกทั่วไปที่ขายในท้องตลาดพอเอามาใส่เครื่องมือช่างกล่องก็แตกเสียหายง่าย ต้องบอกก่อนนะว่าพวกเก๊ะพลาสติกกล่องพลาสติกที่ขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยพลาสติกเขาจะค่อนข้างบางครับ จริงๆมันก็เก็บได้แหละ แต่อายุการใช้งานเนี่ยไม่ค่อยเยอะ แล้วพอมาเจอพวกเครื่องมือช่างอุปกรณ์งานช่างหนักๆเนี่ยไม่รอดครับ และกล่องเก็บเครื่องมือช่างจริง ๆ มีออกมาหลายยี่ห้อหลายแบรนด์หลายราคา แต่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ที่คุณภาพดี ราคาก็สูงเป็นเงาตามตัว วันนี้แบรนด์ osuka ทำของดีราคาประหยัดออกมาทั้งเซ็ตพร้อมรถเข็น 3 ใบ ไม่ถึง 5,000 บาท วันนี้มารีวิวกันครับ แล้วเซ็ตไม่ถึง 5,000 บาทได้อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวเอาออกก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวเสริม เซ็ตไม่ถึง 5,000 บาทนะครับ ก็จะมีกล่อง 3 ใบมาแบบนี้ พร้อมกับตัวรถเข็นกล่องนะ ลากได้แบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูทีละใบนะครับ กล่องใบแรกเนี่ยจะเป็นกล่องใบใหญ่นะ มาพร้อมกับตัวรถเข็นแบบนี้เลยนะครับ แยกออกจากกันไม่ได้นะครับ เป็นชิ้นเดียวกันนะ ล้อตัวนี้เป็นล้อขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นล้อยางนะ ตรงกลางเนี่ยเป็นพลาสติก ตัวกล่องพร้อมรถเข็นเนี่ยรับน้ำหนักได้ 100 กิโล ก้านเข็นนะครับสามารถหดสั้นได้นะ แล้วก็สามารถยืดได้แบบนี้นะ เราก็บีบตรงนี้นะครับ ยืดขึ้นยืดลงได้ วัสดุตัวก้านเนี่ยเป็นเหล็กนะ แล้วก็มีตัวหุ้มทั้งหมดนะครับเป็นพลาสติก ดีอย่างหนึ่งนะ เวลาที่ลังมันหนักๆเนี่ย เราสามารถแบบเอาเท้าดันตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เข็นได้เห็นไหม ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ กล่องใบแรกนะครับสามารถรับน้ำหนักได้ 100 กิโล เฮ้ย อันนี้มีรูสำหรับใส่น็อตมาด้วย อนาคตอาจจะมีแบบ option อะไรมาใส่เสริมได้ หรือจริงๆเนี่ยเราอาจจะ DIY ทำตัวเกี่ยวตัวแขวนอะไรที่กล่องเองก็ได้นะครับ ด้านบนกล่องนะครับมีหูหิ้วนะ ตัวนี้เป็นกลิบยางนะ เฮ้ย ดีนะอันนี้ แต่อันนี้ผมว่ามันแปลกๆนะ เพราะว่า หูหิ้วแบบนี้มันมีล้ออ่ะ มันอาจจะหิ้วได้ก็ได้นะ หิ้วสองมืออย่างนี้นะครับอาจต้องจับอย่างนี้นะ ตัวเปิดปิดฝานะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กนะ โอ้ตรงนี้ ตัวนี้ผมไม่ชอบเท่าไหร่อ่ะทุกคน งานตัดตัวล็อกมันไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าข้างๆเนี่ยคือผมจะบอกว่ามันคมมากเลยนะ เปิดดีๆนะ ระวังบาดมือ แต่ถ้าพูดถึงความแข็งแรงก็ถือว่าใช้ได้ครับข้างหน้าตรงนี้นะครับ มีพลาสติกลูกเล่นนิดนึงนะ เห็นไหม เราสามารถแบบ เปลี่ยนได้นะใส่ป้ายใส่เป้ยของเราได้ก็แกะสติ๊กเกอร์ Connect ของเขาออกนะครับแล้วก็ใส่ป้ายของเราไปเองได้นะฝากล่องนะครับมีรูล็อกนะรูล็อกตัวนี้เป็นรูพลาสติกนะครับมาเปิดดูด้านในอันนี้ถือว่ากันน้ำได้จริงนะเพราะว่าฝาเนี่ยเขาใส่ O-ring มานะครับแล้วก็ตรงบ่าเนี่ยก็จะรับกับขอบกล่องพอดีเลยนะใครทำงานพวกงานดนตรีรถแห่รถเครื่องเสียงงาน sound นะมีปัญหากับการเก็บอุปกรณ์นะครับแล้วโดนน้ำง่ายนะตัวนี้เอาไปใช้ได้เลยลังใบแรกนะครับข้างในนะครับเขาก็จะมีถาดใส่ของให้บนถาดใส่ของแอบมีลูกเล่นอีกแล้วนี่มันจะมีเป็นไม้บรรทัดนะด้านนี้เป็นเซนนะครับแล้วก็ด้านนี้เป็นนิ้ว สว่านตัวใหญ่ๆสว่านโรตารี่ตู้เชื่อมเลื่อยวงเดือนตัวใหญ่นะครับใส่ได้สบายๆ2ใบต่อติดกันนะครับโดยรวมจะเห็นว่าสเปคคล้ายๆกันแต่กล่องใบบนเนี่ยเหมาะกับการใส่ของน้ำหนักไม่เกิน25กิโลกันน้ำกันฝุ่น IP65 เหมือนกัน accessory บนกล่องนะครับเหมือนกันทุกอย่างกล่องใบนี้นะครับก็จะตื้นกว่าใบล่างนิดหน่อยอ่ะกล่องใบบนนะครับใบที่3นะครับขอ connect ไปเลยนะปึ๊บ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะป้ายเลยสเปครายละเอียดของตัวกล่องก็เหมือนกันครับเปิดหน่อยซิมี option อะไรให้อ่ะไม่มีนะทุกคนข้างในก็จะเป็นแบบกล่องเปล่าๆโล่งๆเหมือนกันตัวนี้ลึก4นิ้วกล่องใบนี้ถ้าเพื่อนๆดูดีๆนะครับเขาจะมีตัวกั้น partition ด้วยแต่ว่า เขาไม่ได้แถมมานะครับ partition นี่เราต้องไปหาทำเองใส่เองนะหรือเขาอาจจะมีขายอ่ะแล้วให้ทุกคนดูนะครับไอ้ถาดใส่เครื่องมืออันนี้นะมันจะไม่สามารถใส่กับใบที่3ได้นะเห็นไหมใส่แล้วมันจะหลวมคอกแคกคอกแคกไปหมดเลยตัวนี้นะครับเราต้องใส่กับใบล่างนะใบที่2นะหรือว่าใบที่1เท่านั้นแล้วก็จะเห็นว่าใบล่างนะครับก็จะมี ช่องแบ่ง partition เหมือนกันนะครับจริงๆเขาน่าจะแถมตัวแบ่ง partition มาให้เราด้วยเนาะทุกคนครับ3ใบนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 4,890 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากได้ option เสริมนะครับก็ซื้อใบนี้เพิ่มมานะครับมันจะเป็นตัวกล่องใสนะไว้ใส่พวกอุปกรณ์เครื่องมือ top อีกด้านบนนะตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทเราสามารถเอามาใส่เป็น option เพิ่มได้เลยซึ่งตัวใบบนนะครับมันจะเป็นตัวจบแล้วนะเพื่อนๆจะไม่เห็นว่ามันมีตัว connect นะมันจะต้องเป็นใบสุดท้ายที่วางข้างบนตัวนี้ตัวกล่องก็เป็นพลาสติกแข็งแรงเหมือนกันนะแต่ข้างในตัวนี้ option เขาให้มาเยอะมากความกว้างความยาวของกล่องนะก็เท่ากับกล่องใบล่างนะส่วนความลึกนะจะอยู่ที่ประมาณ3นิ้วครึ่งนะครับ แต่ใส่ได้จริงๆก็เกือบ4นิ้วแล้วเขาก็จะมีแบบพวกแบบ กล่องพลาสติกพวกนี้มาให้เรานะครับคือเราสามารถใส่ข้างในได้หรือแบบจะไม่ใช้ไม่ใส่ก็ได้มีกระป๋องไซส์นี้นะครับมาให้8ใบนะแล้วก็ไซส์นี้มาให้2ใบซึ่งก็แล้วแต่นะเราก็เอาไปวางสลับ ตามชอบใจได้เลยแต่กล่องพวกนี้เวลาเราวางนะครับเราต้อง เนี่ย ก่อนปิดฝามันต้องเขย่าเขย่าหน่อยเพราะไม่งั้นอ่ะถ้ามันไม่ลงไปในร่องนะเห็นเพื่อนๆจะเห็นมันจะมีร่องล็อกของเขาอยู่นะถ้าไม่ลงร่องล็อกอ่ะมันจะปิดไม่ได้อยู่สมมติแบบเราขยับเงี้ยเราปิดโป๊ะตรงเนี้ยมันจะเกยนะมันจะปิดไม่ลงนะครับจะปิดเราต้องเขย่าเขย่าเขย่า <laughs> เขย่าให้มันลงร่องเดี๋ยว ทุกคนครับข้างล่างเขาจะมีตัวไกด์ที่แบบไว้ล็อกถ้วยอยู่นะเราจะต้องใส่ให้แบบตรงกับไกด์ล็อกของเขาอ่ะแล้วมันก็จะแบบปิด อันนี้ปิดง่ายเลยนะลงกลึบเลย ทุกคนครับส่วนใบนี้นะมันมาทีหลังนะครับผมถ่ายรีวิวเสร็จไปแล้วนะมันเพิ่งออกมาเพิ่มพอดีแล้วผมก็ชอบมันมากๆด้วยตัวนี้เขารับน้ำหนักได้25กิโลนะครับที่ผมชอบมากเพราะว่าเขาเป็นกล่องแบบที่มีลิ้นชักครับด้านบนเนี่ยมันจะเป็นกล่องไซส์เท่ากับกล่องใบบนสุดนะครับใบเล็กตัวนี้เลยนะจะไซส์เท่ากันนะแต่ที่เขาเพิ่มมานะครับก็คือเก๊ะตรงนี้ที่จะทำให้เราหยิบสะดวกขึ้นนะครับแล้วก็มี2ชั้นนะแล้วตรงด้านข้างเนี่ยมันจะมีตัวล็อกด้วยนะเพื่อเวลาเรายกหรือเวลาเคลื่อนย้ายเนี่ยไม่ให้ตัวเก๊ะเนี่ยเลื่อนออกมาผมลองจัดของใส่เข้าไปนะครับฟังก์ชันในการใช้งานก็ถือว่าดีเลยครับส่วนกล่องใบบนผมเอาไปจัดการใส่กล้องไว้สำหรับเวลาเดินทางเรียบร้อยครับ
รวมคอนโดเก็บของชุดนี้ของ osuka นะ4ใบก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 ถ้าคิดว่าคุ้มก็ซื้อไปใช้ได้เลยครับเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะ
ส่วนเซ็ตลิ้นชักที่เพิ่มมาตรงนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทครับ
กดสั่งซื้อเองกันได้เลยแต่ก่อนจะไปซื้อมาฟังความคิดเห็นจากผมก่อนว่าซื้อแล้วคุ้มไหมอย่างแรกก็ต้องบอกว่าถ้าบ้านเพื่อนๆมีเครื่องมือช่างเยอะๆไม่มีที่เก็บไม่มีที่วางแล้วต้องโดนแดดโดนฝนหรือต้องขนย้ายเครื่องมือไปทำงานข้างนอกบ่อยๆซื้อไว้ผมจะบอกว่ามันคุ้มมากถ้าเทียบในท้องตลาดนะครับราคาประมาณนี้ผมก็ว่าโอเคนะเพราะอย่างตัวที่ผมใช้ก่อนหน้าให้ดูนะครับผมก็มีอีกตัวหนึ่งนะตัวนั้นอ่ะของ Milwaukee นะจุเท่ากันเลยนะครับเซตนั้นอ่ะเป็นหมื่นพอมาเจอตัวของ osuka นะราคามันก็ถูกไปครึ่งนึงอ่ะแต่จะไปเทียบความแข็งแรงกับตัวเป็นหมื่นไม่ได้นะเพราะว่าอย่างตัวเป็นหมื่นนะทั้งหนากว่าแข็งแรงกว่าการปิดก็ดีกว่าแต่ถามว่าตัวนี้นะครับเก็บของได้ไหมเก็บของได้กันกระแทกได้ไหมกันกระแทกได้กันน้ำกันฝุ่นได้ไหมกันได้ตัวล้อกับตัวรถเข็นผมว่าเขาออกแบบมาใช้ได้เลยนะในเรื่องของแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเวลายกมีตัวยันเหยียบนะครับล้อใหญ่นะแล้วก็ตัวปรับที่เข็นข้างหลังเนี่ยมันลื่นนะครับใช้งานสะดวกแล้วก็แข็งแรงทนทานภาพรวมราคานี้ก็ถือว่าแข็งแรงน่าใช้นะครับแต่ว่ามาดูส่วนที่เพื่อนๆน่าจะต้องรู้ก่อนที่จะซื้อแหละอย่างแรกที่ผมไม่ชอบเลยตั้งแต่ตอนจับมันนะครับแล้วผมคิดว่าเขาควรจะปรับปรุงมากๆนั่นก็คือตัวล็อกนะครับตัวล็อกฝานะที่ตรงนี้มันคมมากคือผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่ระวังอ่ะมันจะต้องบาดนิ้วแน่ๆนะตัวล็อกเนี่ยมันขยับซ้ายขยับขวาได้นะถ้ามันไม่ได้อยู่ตรงกลางดีๆนะครับผมจะให้ดูนะเห็นไหม มันจะปิดไม่ได้นะเห็นไหมมันจะลอยอยู่อย่างนี้นะครับเหตุผลก็เพราะว่าตัวเหล็กพับอะข้างล่างอะมันไปเกยนะเราต้องขยับตัวนี้ให้มันพอดีตรงกลาง
เห็นไหมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เราเข็นมาแล้วเราวางนะ เราจะต้องเข็นแบบเงยหน้าอย่างนี้ตลอดเวลานะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข็นมาลาบๆอะครับ ตรงขอบข้างล่างตรงนี้เขาเป็นพลาสติกนะแล้วไม่มีตัวยางหรือตัวอะไรกันนะ แล้วพลาสติกมันก็จะเป็นพลาสติกตูดกล่อง เป็นขอบอยู่นิดเดียวเอง ผมคิดว่าตรงนี้มันน่าจะสึกแล้วก็เสียหายก่อนเพื่อนเลยครับบริเวณนี้นะ และถ้าเกิดใครชอบนะครับ กล่องเก็บของ osuka แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดไปสั่งซื้อเองกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผม พาผมไปยอด 800,000 Subscribe อย่าลืมติดตามใน TikTok Line Official แล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย
และอย่าลืมกดไลค์ไลค์ไลค์ แชร์กันไป แชร์กันไปให้ผมด้วยนะครับ